สวัสดีครับนักเรียน ครูโอนะครับ สอนวิชาดนตรีแล้วก็ ดูแลวงโยธวาทิตของโรงเรียนวัดป่าคาด้วยนะครับ ก็เนื่องในปีการศึกษาใหม่นี้นะครับ ครูจะมา รับสมัครนักเรียนที่สนใจ ในการเล่นวงโยธวาทิต กิจกรรมของเรานะครับ ก็จะมีหลักๆเลยที่เราเห็นกันประจำทุกวันเลยก็คือ กิจกรรมในการ เล่นเพลงชาติตอนเช้านะครับ แล้วก็มีงานต่างๆ ทั้งทางของอบจพระนครศรีอยุธยาก็ดี หรือหน่วยงานอื่นๆที่ ให้เราไปเล่นนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย การแข่งขันต่างๆ ระหว่างปี นะครับ เรามีพาไปแข่งแน่นอนนะครับ สุดท้าย ครูมี สิ่งเล็กๆน้อยๆจะฝากไว้นะครับ ว่าเล่นดนตรีแล้วได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวชมกันได้เลยนะครับ
วงเราก็ได้ฝึกซ้อมมาประมาณครึ่งปีได้เลยค่ะเหมือนไม่ได้ปิดเทอมค่ะ
รางวัลชนะเลิศของคลาส D ได้แก่ Egra Sax Quartet
สนิทกันยังไงเหรอฮะ ก็วันนี้คงพูดไม่จบครับพี่
สนิทกันมากเลยอยู่กันมาหลายปีแล้วครับ
และรางวัลชนะเลิศประเภท Class C ได้แก่ S K A P A Wind Ensemble
ความฝันในการเล่นดนตรีก็คืออยากเห็นคนอื่นมีความสุขในการฟังเสียงดนตรีของเรา
มันเกินฝันนะคะ ไม่เคยคิดว่าจะได้มาเล่นที่นี่ค่ะ
มันเหมือนการที่เราได้กลับมาเจอเพื่อนเก่าๆนะฮะ
เราชอบในเสียงดนตรีอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วยิ่งเล่นกับเพื่อนเนี้ยสนุกอะเฮฮาแล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะ
มันมากกว่าเสียงเพลงมันมากกว่าการแข่งขัน มันเหมือนทำให้เราได้ย้อนเวลากลับไปสมัยเรียนสมัยที่เราได้เล่นดนตรี
ผู้ชนะของ Class A กับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท ยินดีด้วยกับ กับ Million Wind Philharmonic
เดี๋ยวไปชมกิจกรรมที่เราเคยทำกันมานะครับ ในตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับผม
โอเคค่ะลำดับต่อมานะคะ เราก็มาอยู่กับตัวแทนน้องๆตัวแทนนะคะ จากวง
ป่าคาวินอองซอมเบิลครับ
อ่ามาจากที่ไหนคะ
มาจากโรงเรียนวัดป่าคาเจริญวิทยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
อ่าเอ่อทีนี้ค่ะคิดว่าการ การที่เรามาประกวดในโครงการแบบนี้ค่ะเอ่อส่งผลดียังไงต่อพวกเราบ้างคะ
ก็ช่วยเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้ได้ครับ อย่างประสบการณ์ที่เรายังไม่เคยมีหรือยังไม่เคยเจอก็อาจจะมาพบที่นี่ได้ครับ
โอเคค่ะ ฝากถึง ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเราสักนิดนึงค่ะ
ขอขอบคุณอาจารย์และรุ่นพี่ทุกคนนะครับที่ที่ให้คำแนะนำที่คอยสอนและก็ คอยสนับสนุนเรามาตลอดครับขอบคุณครับ
โอเค
จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงอันไพเราะจากวัดป่าคาวิงอองซัมเบิลนะคะจากโรงเรียนวัดป่าคาเจริญวิทยาจากพระนครศรีอยุธยาบ้านใกล้เรือนเคียงของเรานี่เองค่ะ
สวัสดีน้องๆนะครับที่สนใจที่จะเข้าวงโยนะครับ พี่ก็ อยากจะบอกว่าการเล่นวงโยไม่ได้ทำให้ผลการเรียนมันแย่ลงหรือว่า ผลการเรียนเรา จะเขวหรือว่าไม่มีเวลาว่างจริงๆอ่ะมันทำให้เรามีทักษะภายในตัวแล้วก็ เสริมความรับผิดชอบของตัวเองแบบว่าทำหน้าที่ได้หลายอย่างนะครับ พี่ก็อยากจะบอกว่า การที่เราเล่น การที่เรามีกิจกรรมหรือว่าเล่นกิจกรรมอ่ะมันเป็นผลดีต่อตัวเรานะครับมันไม่ใช่ผลดีต่อผู้อื่นพี่รู้นะครับบางคนอาจจะคิดว่าการเล่นดนตรีมันอาจจะยากหรือว่า มันอาจเราเราอาจจะทำไม่ได้แต่พี่อยากให้เราลองคิดดูแล้วก็ ลอง เล่นดูสักครั้งหนึ่งน้องอาจจะติดใจก็ได้หรือว่า น้องอาจจะมีแบบว่าทักษะในด้านนี้จริงๆก็ได้พี่ก็อยากจะขอแบบว่า เล่นดนตรีอ่ะ ให้ความมั่นใจอยู่ที่ตัวเรา อย่าไป หวังว่า วันแรกเราต้องเป่าได้จริงๆแล้วมันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับน้องๆพี่เชื่อว่าน้องๆทำได้ครับ
พี่นายธีรพัฒน์จินจันทร์หรือว่าพี่ภูมินะครับ ก็วันนี้พี่อยากจะมาเชิญชวนน้องๆทุกคนที่มีความสนใจอยากจะเล่นใน ดนตรีอยากจะศึกษาเกี่ยวกับดนตรี ครับก็อยากจะเชิญชวนน้องๆเข้ามาร่วมเล่นวงโยธวาทิตให้โรงเรียนวัดประคา พี่ก็ไม่ได้จบมาแล้วพี่ก็ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับดนตรีแต่พี่ไปศึกษาต่อเกี่ยวกับวิศวกรรม แต่ว่า เล่นดนตรีเนี่ยมันมันก็ช่วยเรา ในเรื่องการฝึกสมาธิการที่ เราได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับไม่ได้เป็นที่เดือดร้อนของพ่อแม่เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เวลาไป ให้เสียประโยชน์เราใช้กับการเล่นดนตรีการฝึกซ้อม เราอยู่ในกฎในระเบียบตลอด ครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อครูโอได้นะครับ สวัสดีครับ